กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft กันอย่างเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ก็อยู่กับคุณ
เคนครับ
แล้ววันนี้เราก็จะมาแข่งสร้างบ้านดินกับเพชรนะครับ ซึ่งเราจะมาตัดสินใจว่าใครสุ่มก่อนด้วยการทุยโดยการปล่อยยิงฉุบนะฮะอ่ะ
มาครับเริ่มเลยไหมครับ
ไม่เริ่มก่อนครับของกูศูนย์แล้วครับแป๊บหนึ่งครับ
อ๋อ คำหยาบไหมเนี่ยคำหยาบไหมเนี่ย
ปกติครับปกติ ไม่ต้องชมครับไม่ต้องชม
อ๋อแล้วค่อย ไม่ได้ชมครับ
แป๊บนะครับ แป๊บนะ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม <laughs> ผมสุ่มก่อนครับ
ดู
ผมขอบล็อกดินเหมือนเดิมนะ
เดี๋ยวผมเพิ่มเสียงเอฟเฟกต์ music ให้ครับเตะแนวเน็ตเตะเน็ตเตะเน็ตเตะแนวเน็ตเปร่งเปร่ง
ผมได้บล็อกดินจริงว่ะ ผมได้บล็อกดินจริงว่ะ สามสี่ห้าหก เจ็ด
เย็ดเย็ดเย็ดมีการนับว่ะมีการนับว่ะ
แปด เก้า สิบ อยู่แล้วครับไม่ต้องชม
แน่ไม่ได้ชมครับพูดเฉยๆ ประมาณนี้ น่าจะได้อยู่นะครับท่านผู้ชม อืม
น่าจะได้อยู่แหละอืมน่าจะได้อยู่แหละ
อย่าก๊อปครับอย่าก๊อปอย่าก๊อป
ไม่ได้ก๊อปครับแค่พูด หนึ่งสองสามสี่
น่าน่าน่าก๊อปอีกแล้วก๊อปอีกแล้ว
อะไรอ่ะ หนึ่งสองสาม
บ้านผมก็จะออกแบบสไตล์
หนึ่งสองสาม
สไตล์อะไรก็ไม่รู้นะครับสไตล์มั่วเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ
ตายคนหลอกครับน้อง
เออ สักประมาณนี้นะครับ
ฮึม แปลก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  หนึ่งสอง
กลิ่นตุกตุก
สามสี่ หกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่
ประมาณนี้น่าจะพอได้
ห้า หก เจ็ด จบจบต้น หนึ่งสองสาม
อืม
สี่ สองสามสี่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บประมาณ
เฮ้ยคุณอย่าพูดไม่ดีดิอย่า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 เพิ่งคำหยาบดิในในช่องนะในช่องนะ เดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนทัวร์ลงนะ
หมายถึงรถทัวร์ครับ
ไม่ใช่ครับกวนตีนนะเนี่ยอันนี้คุณกวนตีนนะ
เฮ้ยก๊อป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 เฮ้ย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 
เขาเขาเขาอะไรน้องเขาอะไรเขาเรียกว่าวัดองศาองศาอยู่ห้องวิทย์คณิตก็ต้องวัดองศาดิ
วัดองศา อ๋อผลนั้นเหลา
ไอ้เหี้ยบ้านบ้านคุณเลี้ยงงัวด้วยเหรอครับเนี่ยบ้านคุณเลี้ยงงัวด้วยเหรอครับเนี่ยมาทั้งพ่อมาทั้งลูกเลยเนี่ย
ไม่ได้ใช่นะไม่น่าใช่ มันมา มันเอง มันมาเองครับ อันนี้มันมาเองครับ
อ๋อแล้วไปครับ
ความสูงประมาณนี้น่าจะโอเคนะครับคุณดู
นอนความสวยประมาณนี้อ่ะ
ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม
ประมาณนี้ครับทุกผู้ชม ที่ระเบิด
เฮ้ยเฮ้ย ใช่เหรอ ใช่เหรอ ประมาณนี้ คิดในหัวล้วนๆเลยครับ อันนี้
ประมาณนี้ อันนี้เสียงในหัวผมล้วนๆเลยครับ
อืม ไม่น่าใช่นะ อันนี้ไม่น่าใช่นะ
ใช่แหละใช่แหละ
น่าเป็นไงโมเดลจัด บอกเลยบ้านผมชนะแน่คราวเนี้ย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ปูพื้นนะครับ อ่า พื้นก็จะใช้เป็นพื้นไม้นะฮะ
อืม
บอกเลยเจอผมร่างเพชรแน่คราวเนี้ย เมื่อเมื่อครั้งก่อน สร้างเมื่อครั้งก่อน เอาฟันเจอผมร่างทองไปแล้วแค่นั้นแหละ
อืม
นี่น่าจะได้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ข้างบนเราจะเอาปูด้วยบล็อกครอส เอ้ย ไม่ใช่บล็อกครอสดิ บล็อกอะไรวะ ไม่รู้ บล็อกสีขาวอะครับ บล็อกนี้นี่แหละ อืม ก็ทำการปิดไปนะครับ ไหนดูดิ โอ้ย รูปร่างดูดีจัด รูปร่างดูดีจัด โอ้ ดูดี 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 บ้านผมถือว่าดูดีทีเดียวเลยนะครับ
อยู่แล้วครับน้องอยู่แล้วครับ
อืม แล้วเราก็จะเอาบันไดมาวางตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นทางขึ้น ปุ๊บปุ๊บอ่าโคตร perfect ขออนุญาตปรับเป็นตอนเช้าแป๊บ
ขออนุญาตไม่ perfect เนาะ
อ้าวแสดงว่าคุณคุณว่าบ้านคุณไม่ perfect เหรอ
หมายถึงว่านาวาครับ
อ้าวอ้าวประมาณนี้น่าจะพอได้อยู่นะครับ แล้วก็เอาบล็อกกระจกปกติมาวางเป็นรั้วนะครับ ตรงนี้อ่าฮะอ่าฮะ
เมื่อกี้นาวาขี้ก๊อปออกมาดูด้วย
อะไรเนาะอะไรเนาะเมื่อกี้คุณก็ก๊อปเนาะ
อืมไม่ได้ก๊อปเลยแค่ไปดู
ผมก็แค่ไปดูเหมือนกันเอาดีเอาดี
เฮ้ยอย่ามาตอแหล
มึงอะอย่ามาตอแหล
มาคนดี
เดี๋ยวตรงนี้ทำเป็นระเบียงนะครับ
ไม่เชื่อคุณถามโดเรมอนได้เลย
อืมอะไรอ่ะ ตรงนี้ก็จะทำเป็น เอ่อ น่าจะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับ นี่แล้วก็ปักไฟอย่างนี้นะครับ ใหม่ดูดีจริงๆ โอเค พอปักไฟเสร็จแล้วตรงนี้ก็จะทำเป็นทำมันทำเป็นอะไรดีครับท่านผู้ชม อืม
ทำอย่างนั้นแหละ
แม่ชั้นหนังสือก็ประมาณนี้น่าจะดูดีอยู่แหละนะฮะไม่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 ค่อยโอเคเท่าไหร่ผมว่าอ่านอื่นอ่านอื่น ตรงนี้ก็จะทำเป็นชั้นหนังสือนะครับ แล้วก็มีทีวีแม้ว่าหมดนี้ เดี๋ยวขออนุญาตพิมพ์ดูดี ไม่มีทีวีแฮะ นี่มันต้องมีอันนี้ด้วย ต้นแบมบู แบมบู แบมบู ตั้งไว้ตรงนี้เลย โอ้โห คนดูดีอ่ะครับท่านผู้ชมดูดิ
เยสแบมบูแบมบูเยสเยสเยส
แบมบู เฮ้ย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 ทำอะไรเฮ้ยก๊อปนะก๊อปนะดูดิท่านผู้ชมก๊อปนะอันนี้ดูดิ
เยส แบมบูเยสไอ้อันนี้เขาเรียกว่ามาดูแบบมาดูแบบ
ใช่เหรอ
เขาเรียกดูแบบก็ไม่ได้ก๊อปไม่ได้ก๊อปไม่ได้ก๊อปไหนหลักฐาน
อยู่ในคลิปผมเลยหลักฐานอะอยู่ในคลิปผมเลย
ผมฟ้องสิบล้าน
มันมีโน้ตบุ๊กมามา
เฮ้ย
นี่ปฏิทินใบปฏิทินก็ยังว่าเอากาแฟมาด้วยนี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แล้วก็คุกกี้ โอ้โหโคตรดูดีอะครับท่านผู้ชม
บล็อกเหลือง
นี่เอาขนมปังดีกว่าว่ะท่านผู้ชมครัวซองไม่ใช่ครัวซองเอ้ยหรือว่าครัวซองวะไม่น่าใช่นะครับน่าโคตรดูดีโคตรดูดี
อืมเอ่อพูดอยู่คนเดียวครับพอผมเจอคนบ้าครับพูดอยู่คนเดียวครับ
ผมคุยกับคนดูครับ
อ๋อ ชื่อคนข้างบ้านชื่อนาวาใช่ไหม
ชื่อไอไอคงไอเคนอะไรสักอย่างเนี่ยครับ
ผมอะซุนหอคง
ผมรู้สึกเหมือนผมจะเจอคนเบียวอะครับท่านผู้ชม
ไม่ได้เบียร์เขาเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งเดียว
ไม่ได้เบียวครับเขาเรียกว่าเบียวข้าวเส้นแบบนั้นใช่ไหมครับ
เออไม่ใช่ครับน้อง
โอเคชั้นหนึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวไปทำชั้นสองกันต่อครับท่านผู้ชม
เขาเรียกว่า
แล้วก็ตรงนี้ทำเป็นบันไดโอเคดูดี perfect ครับ perfect
เยสเพอร์เฟกว่าเพอร์เฟก
แน่นอนครับคนมันตึง ตรงนี้ก็ที่ทำเป็นที่นอนนะครับ
แต่ผมตึงกว่าดิ
อืมใช่เหรอ
อยู่แหละใช่แล้ว เข้าใจว่าว่าแน่นอนอยู่แล้ว
ไม่เข้าใจ ถ่ายคลิปอยู่ อันนี้น่าจะโอเคนะครับ เอ้ย อันนี้ดีกว่า ผมว่าอันนี้ดีกว่า ใช่ไหมครับคุณเคน
เดี๋ยวถ้าคนเดี๋ยวถ้าให้คนดูให้คะแนนเดี๋ยวผมชนะแน่เลยว่ะ ผมไม่อยากจะเอาจริง
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ถูกแล้วครับ ผมยังไม่มีห้องครัวเลยเนี่ย มีชั้นเดียวตึงๆเนี่ย
ผมมีแล้วครับห้องครัว ห้องครัวผมมีแล้วนะ
ผมผมไม่มีจีแต่ผมมีห้องนอนแล้ว
ห้องนอนผมก็มีแล้วนะ
แต่ห้องนอนผมเท่กว่าเลย
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ผมหลุดครับผมหลุด
อ้าว รีบเข้ามาแล้วกันนะน้อง ก่อนที่ผมจะชนะแค่นั้นแหละ
อยู่ดีๆก็หลุดเฉย
ผมเตะเองอะ
เอาไอ้ไก่ว่านี่
หยอกหยอกหยอกผมไม่ได้เตะครับ
เอาแล้วไปครับน้องแล้วไปครับแล้วไปครับ แล้วไป
ทำไมเสียงมันดูแปลกๆวะ
ปกติปกติแค่เข็ดหัวเข่าเล็กๆนะเนาะ
ใช่เหรอ
มันไหม
อืมมีการมุงมีการหมันว่ะ
ทำหมันให้นาวาย
หืมหืมแปลกๆนะ ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ เอาอ่ะ บังเคนจอยเดอะเกมมาแล้วอ่ะ
ไหนว่ายังไม่เข้าเซิร์ฟเลยเนี่ยเอ้า มาแล้วมาแล้วพระเอกมาแล้ว
ใช่เหรอใช่เหรอ
พระเอกไม่เห็นพื้นโลก พระเอกไม่เห็นพื้นโลก เนี่ยครับ บ้านผม
อืม ผมเช็ดเท้ามันอยู่ไหนวะ เออ
ผมชนะแล้วหนึ่งอ่ะเออ ไอ้
ใช่เหรอ
เหี้ย แล้วมาต้องแล้วทีนี้บ้านที่เพิ่งสร้างใกล้เสร็จแล้วเมื่อกี้มันต้องมาสร้างใหม่ครับโอ้
ฮะ ทำไมวะ
นาวาติใช่ไหมเมื่อกี้นาวาติใช่ไหม
อ๋อ ไม่นะไม่เนาะ ก็ปกตินี่ไม่เห็นไม่เห็นต้องสร้างมงสร้างใหม่อะไรเลย
ไม่เชื่อ
อ่ะ
อืมต้องสร้างใหม่เลยนะครับเนี่ย
ไม่เกี่ยวเนาะ ผมไม่เกี่ยวเนาะ
เกี่ยวครับเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
บอกเลยว่าโคตรดูดีแค่นั้นแหละ
ผมอะแต่ไม่อยากจะเชื่อเลยครับเนี่ย
เฮ้ยเผยยน
มีการเผยยงเผยโยนนะครับเสียดายบ้านผมไม่มีห้องส้วม
บ้านผมก็ไม่มีเหมือนกันครับ
เฮ้ยเศร้าเลย
เป็นแค่ของตกแต่งอย่าไปซีเรียส
อืม
ใจเย็นๆ
ไม่ดงไม่เย็นแล้วครับในบ้านผมก็ต้องมีถังขยะนะครับเนี่ยนี่ถังขยะถังขยะ
โอ้ยดูดีว่ะ ดูดีว่ะ บ้านผมนี่ดูดีจัดบอกเลย แค่นั้นแหละ
ไม่เชื่อฮะขี้โม้
เดี๋ยววางอีกนิดหน่อยก็เสร็จแล้วบ้านผมอ่ะ แค่นั้นแหละ
เย้บ้านผมก็อีกไม่นานครับบ้านผมก็อีกไม่นาน
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
อีกไม่นานได้ระเบิด
เป็นงั้นไปจะได้
เยอะเออเนี่ยเนี่ยจะทำเป็นแบบคาเฟ่เลยอะ
เฮ้ย คาเฟ่เลยเหรอมันลอยอ่ะน้อง มันลอยอ่ะ
ไม่มีลำโพงเลยเหรอ
เราทำอะไรวะลำโพง บ้านผมก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้
บ้านผมอาจจะยังนะ
อาจจะยังนะ
กดวางนาฬิกาแล้วนาฬิกาไม่ติดด้วยไงเอออยากให้เกมยังไง อืมบ้านผมมีนาฬิกาปลุกด้วยเนาะบ้านผมมีนาฬิกาปลุกด้วยเนาะนาฬิกาปลุกเหรอนาฬิกาปลุกมีเปล่ามีเปล่า มีเปล่ามีเปล่า
ไม่มีครับไม่มีพอดีว่าผมเป็นคนตรงต่อเวลาเวลาแบบเอ้ยประมาณนี้เออโอเคไอ้นู่นแบบต้องไปแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็แต่ แบบนะ
ลงต่อเวลลงต่อเวลาเหรอครับ บ้านคุณใกล้เสร็จยังบ้านคุณใกล้เสร็จยัง
ยังครับแป๊บนึง
ถ้าคุณมาเทียบเดี๋ยวคุณจะอึ้ง
อืมใช่เหรอ
อืมเดี๋ยวคุณจะอึ้งเดี๋ยวคุณได้อึ้งแน่
ไม่น่าใช่
ตะลึงเลยแหละตอนเดี๋ยวตะลึงตาค้างเลยตาค้างตาค้างเลยตาค้างเลย ตาค้างเลยอ่ะตาค้างเลยอ่ะ
นอนนาฬิกาจากไหนวะ
ดูดิหานาฬิกาไม่เจออ่ะ ไป เอ้ยนี่ต้องมีรูปภาพโปเกมอนด้วยเนี่ย
โอเคผมเสร็จแล้วคุณเสร็จยัง
ยังครับน้องยังครับน้อง
เร็วๆดิเร็วๆดิ จักเช้าอ่ะ โอเคผมตกแต่งเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอบังเคนก่อนนะครับจังหวะนี้
เชี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวคุณก็รู้เปิดมาปุ๊บตะลึงเลยอะไอ้เชี่ยแบบไอ้เชี่ยเลยอะไอ้เชี่ยเลยอะ
ไอ้เหี้ยไม่งเหี้ยเกินแบบนั้นเหรอ
เอ้ยไอ้นั้นไม่น่าใช่นะอันนี้ไม่น่าใช่นะ อาจจะยังนะอาจจะยังนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ
เปิดไปทำลายบ้านตัวเองไม่
เรียบร้อยฮะ โอเคประมาณนี้แล้วกันบ้านผม เดี๋ยวเพิ่มรูปภาพสักหน่อย
อ่าโอเค
นี่บอกเลยผมเนี่ยมีตัวนำโชค โอเคเสร็จแล้วบ้านผม เสร็จยังครับเสร็จยังครับ
ก็ก็อีกไม่นานอีกไม่นาน
โอเค ตอนนี้บ้านของพวกเราสองคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อาจจะมีแบบเพิ่มเติมมาเล็กน้อยนะครับ
แต่แต่บ้านผมชนะอยู่แล้วนะครับบ้านผมชนะอยู่แล้ว
อ่า อืมใช่เหรอ เอาเป็นว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะฮะ
ดูบ้านเราก่อนเอ้ยดูบ้านผมก่อนดีกว่าดูบ้านผมก่อนดีกว่า
ไหนไหน โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยรอบบ้านก็เป็นเหมือนบ้านดินเหมือนเหมือนบล็อกดินอะครับบล็อกดินบล็อกดินอ่าก็มันสุ่มได้ดินอะนะ
อะไรอะครับ ร้านอาหารเหรอ คาเฟ่เหรอ อะไรเนี่ย
เออทำบ้านเนี้ยแนวคาเฟ่ครับ
อื
ข้างในก็เหมือนคาเฟ่ไปเลยมีเพลงให้ฟังมีที่นั่งอะมีที่นั่งกินอาหารมีที่ทำอาหารนะครับนี่นี่นี่ที่นอนนะครับนี่ที่นอนมีแมวตัวหนึ่งนะครับ
ม คาเฟ่แมวชัดๆเลย
นี่นี่เพลงไว้มีเพลงให้ฟังด้วยนี่เพลง
โอ้โหเหี้ยแผ่นซีดีโคตรใหญ่ ติดลิขสิทธิ์ติดลิขสิทธิ์ออกมา
โอ้โหไม่ได้อะครับไปไปชมบ้านนาวาต่อดีกว่า
คนคุณคุณดูอะไร คุณดูอะไรนะครับ แม่ง เมื่อกี้ผมเห็นคุณถือโคตรใหญ่เลยดูนะครับ ดูอะไรนะฮะ
อะไรอ่ะโคตรเล็กเลยอ่ะ
ใช่เหรอ ดูดีๆดิ ดูดีๆ
โอ้ฝั่งสีแดงโคตรใหญ่เลย
โอ้ยอันเริ่มเทิมเลยอันเริ่มเทิมอ่ะผมบอกเลย
มาดูตาบ้านนาวาก่อนนะครับ
นี่ครับบ้านผมแค่ภายนอกก็กินขาดแล้วครับ อืม ก็มีสองชั้นด้วยนะครับอ่า
เย้ ค่ะแล้วสร้างไม่เสร็จด้วยเนี่ยน้องมาดูดิสร้างไม่เสร็จอะเนี่ยน้องสร้างไม่เสร็จอะ
อ่าไอ้เหี้ยมึงทุบของกูไอ้สัตว์มึงทุบอันนี้มึงทุบไอ้เหี้ยไม่เชื่อไปดูในคลิปได้เนาะผมสร้างเสร็จแล้วเนาะ
น้องสร้างไม่ น้องสร้างไม่ น้องน้องสร้างไม่เสร็จอะน้องน้องสร้างไม่เสร็จอะ
ผมสร้าง ผมสร้างเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวกูเอา ที เอ็น ที ไประเบิดบ้านมึงแม่งไอ้เหี้ยอ่าครับ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะมีตรงนี้ก็เป็นที่แบบนั่ง
ไหนแนะนำหน่อยไหนแนะนำหน่อยดีครับไหนห้องไหนไหนห้องอะไรบ้าง
ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นแบบ
นี่ห้องกินขนมนะครับ
ใช่ครับที่นั่งเล่นแล้วก็เอาไว้กินขนมอะไรแบบที่รับคงที่รับ และตรงนี้ก็จะมีแบบชั้นวางสมุดนะครับ
เราไป
เอ้ยมึงอย่าที่ไปไหนวะ
ยังไม่ทุบยังไม่ทุบจิตทุบหัวมันก็แรกเลย
แล้วก็มีนาฬิกาตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่คือรูปนำโชคนะครับ ลงมาดูก่อนรูปนำโชคครับ นี่นี่รูปนำโชคครับ
ไหนครับรูปดับโชคไหนรูปเหมือนเจ้าของบ้านเลยครับเนี่ยโง่ๆแบบนี้อะ
ไม่น่าไม่น่าใช่นะ หน้าตาเหมือนคุณเหรอครับ นี่แล้วตรงนี้ก็เป็นที่แบบโรงเอ่อแบบที่ทำอาหารนะครับ บอกเลยว่าดูดีกว่าเยอะนะฮะ
เอ๊ะดูดีจริงดูดีจริงไม่เหมือนน้องไม่เหมือนคาเฟ่เลย
แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นห้องนอนนะครับนะแล้วก็ พอห้องนอนเสร็จก็ตรงนี้
เจ๊ก็ ห้องเล็กอะห้องห้องเราโคตรเล็กอะแม่งตื่นมาหัวจนไอ้นี่ได้ด้วยเนี่ย
อ่า
ขึ้นไม่ได้ด้วยเนี่ยเตียงผมผมประท้วงผมประท้วง
<laughs> ไม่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 แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่เอ่อดาดฟ้านะครับอ่าก็มานอนเล่นได้นะฮะ อ่า
เย้ โคตรเท่อะโคตรเท่อะแต่บ้านผมมันต้องชนะอยู่แล้วครับ
ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันเลยดีกว่า ก็ถ้าชอบบ้านของผมกดหนึ่งนะครับส่วนถ้าชอบบ้านของไอเคนก็กดสองเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็
กดสองกันเยอะๆนะครับ กดกดสองกันเยอะๆนะครับ
กดหนึ่ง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 นะครับท่านผู้ชมกดหนึ่งนะกดหนึ่งโอเคนะ
กดสองกดสองกดสองค่ะ
เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ต้อง
ใครไม่กดใครไม่
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน see you goodbye ครับผมไปละ วิว
บ๊ายบาย